สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม Anime Cat Energy Anime Energy Clash Simulator นะ พูดหลงชื่อทุกรอบเลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ได้ comeback มาเหมือนกันนะครับ หลังจากปิดตัวไปประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นะฮะ ก็ได้กลับมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีอัปเดตมาเนาะ คลิปที่แล้วที่เขามี spin ให้นะครับ เป็นอีเวนต์ ผมนึกว่าเขาจะเอามาตลอดเวลา ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ สรุปแล้วมันหายไปแล้ว มันมี spin ที่เป็นอีเวนต์จากคลิปที่แล้วที่ผมทำลงไป แล้วตอนนี้ก็อัปเดตมาใหม่นะครับ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ด่านใหม่นะครับ สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ เลยคือนี่ตรงนี้ Rebirth ครับ แล้วก็ไปที่ Rebirth Upgrade เห็นไหม ถ้าใครยังจำได้นะครับ คลิปที่ผ่านมาคือผมอัพตันแล้ว แล้วตอนนี้เขาสามารถอัพเพิ่มขึ้นได้อีกนะฮะ ใส่ฮีโร่เพิ่มขึ้นได้อีก 3 ตัวนั่นเองนะฮะ แล้วก็มี skill มาใหม่ที่เป็น Gem Drop นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้หมดเลย เราจะทำให้หมดเลยทุกอันน่าจะไหว เพราะว่าน่าจะไม่ยากมากนะครับสำหรับการ Rebirth Super การอัปเกรด Rebirth นะครับ แล้วก็มี UGC ที่เขาแจกเรื่อยๆ อันนี้ผมจะไม่รับแล้วนะ เพราะว่าคือเต็มตัวไปหมดแล้วไม่รู้จะใส่อันไหนแล้ว <laughs> ดูดิ ที่หลังก็สะพาย อันนี้ครับฟรี OP ฟรี OP Hero นะครับ ผมไม่รู้ว่าพลังเท่าไหร่ แต่เล่น 45 นาทีเราจะได้มาฟรีนั่นเอง หรือว่าจะไม่รอ 499 Robux แต่ผมไม่จ่ายเนาะ มี teleport เข้ามานะครับ จะอยู่ที่ 99 Robux โอเค จัดมานะฮะ teleport มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย พลังผมตอนนี้อยู่ที่ 1.99 AC แล้วก็อีเวนต์เหมือนเดิมครับ อีเวนต์เดิมเลย ผมจะไม่เปิดหาแล้วนะ เพราะว่าพลังค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าอีเวนต์ตัวนี้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดล็อก อย่าพึ่งละกันนะ <laughs> ยังไม่ปลดล็อกดีกว่า ตอนนี้ผมมีพลังอยู่ที่ 208,000 อยู่ที่ระดับแสน up ทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ฮีโร่เพิ่มกันสำหรับการอัปเกรด Rebirth นะฮะ Rebirth อัปเกรดนั่นเอง มาเรามาเริ่ม Rebirth อัปเกรดกันเลยนะครับ Rebirth ป้าบเข้าไป Rebirth เขาจะเสียแค่ win นะ แต่ก็พลังก็เสียหมดทุกอย่าง แต่ win จะไม่เริ่มใหม่นะครับ กดไปเลย แล้วก็มานี่มาแลกนะครับ มาแลกตรงนี้จริง ๆ นะ โอ้ ตอนนี้เรามี 149 เหรียญนะครับ ผมจะอัดไปที่win boost หรือว่าอะไรดี เอา win ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราต้องไปสู้เอา win มา Rebirth นะ เราต้องไปสู้นะครับ lucky อย่าพึ่ง gem drop อย่าพึ่งนะครับ เอาไว้ทีหลังเลย ตรงนี้ผมไม่เคยทันสักทีตรงนี้ ไม่เป็นไร teleport ไป ออกกำลังกายนะครับ ให้มาออกกำลังกายที่ด่าน 3 ดีกว่านะครับ เพราะว่าด่าน 3 เขามี boost ของ World ให้ 20%นะครับ และเล่นทุกๆ1 นาทีนะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ boost ให้อีกนะครับ เรามาออกกำลังกายที่นี่ดีกว่า เราค่อยสู้นะครับ นี่อันนี้สามารถสู้ได้ อันนี้ได้กี่ win นะผมลืมไปแล้วจะลองก่อน ได้ 243 billion win นะครับ โอเค ออกกำลังกายต่อ เดี๋ยวเรากด rebirth ไปเรื่อยๆแล้วกัน ตรงนี้เราสามารถ rebirth ได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้แลกได้กี่เหรียญเอ่ย 45 เหรียญ เราเก็บ 45 เหรียญไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราแลกเหรียญ เราแลกเป็นเหรียญปุ๊บมา อ่ะ แลกเหรียญและเก็บเหรียญไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ rebirth ในจำนวน win น้อยๆ เห็นไหม เราจะต้อง rebirth จำนวน win น้อยๆนะครับ ถ้าเราเก็บ rebirth ไว้โดยที่ไม่ถอนเหรียญออกมา การ rebirth ครั้งถัดไปมันจะใช้ win จำนวนเยอะมากๆนะครับ เราก็จะต้องหา win เยอะเพิ่มขึ้นไปอีก ผมแนะนำให้แลกเหรียญออกมาก่อนนะครับจำนวน win มันจะ restart reset นั่นเองเห็นไหมมันเหลือ 25 win เหมือนเดิมนะครับ เราไปสู้อีกทีหนึ่งอ่ะ สู้ไปเรียบร้อยสู้เสร็จนะครับ เราก็มา rebirth อีก rebirth ไปเห็นไหมแล้วเราก็เอาไปแลกอีกได้อีก 43 ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะอัพเต็มเราถัดไป rebirth อ่าฮะ แล้วก็มา 43 เหรียญ ตอนนี้เรามีอยู่ 180 เหรียญนะครับ เราเอาไปที่ power สลับกันแล้วกัน power ก่อน extra power นะครับ เมื่อกี้ผมออกกำลังกายทีละ 50 trillion ใช่ไหมประมาณนั้น 50 trillion ตอนนี้เป็นที่ 78 trillion แล้วฮะ เพิ่มมาอีกประมาณ 20 trillion เลย ค่อนข้างที่จะ <laughs> ดี เราจะสู้กับไคดะ ไคดะ โอเค เราจะสู้กับไคดะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ rebirth ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานนะครับสำหรับการ rebirth แลกเหรียญ ออกกำลังกายสู้ rebirth แลกเหรียญอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะสามารถอัพได้เรื่อยๆฮะแล้วก็ไปแลกเหรียญสมมุติถ้าผมไม่เอาเหรียญออกมา สังเกตผมเก็บเหรียญไว้ กด rebirth แต่เก็บเหรียญไว้ผมไม่เอาเหรียญออกมา ครั้งถัดไปจะเป็น 110 billion เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราแลกเหรียญออกมาให้มัน reset เป็น 25 win เราถึงจะ rebirth ได้เป็นไงอ่ะอย่างนี้นะฮะ ง่ายกว่า แล้วเราก็ออกกำลังกายใหม่ ตอนนี้นะฮะก็อัพ Extra Win นะครับ เป็น Level Max 300%แล้วก็อัพ Power นะครับ Extra Power เป็น 3,000%เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะฮะ อัพ Gem Drop ก่อนไหม เดี๋ยวอัพ Extra Hero ก่อนนะครับ Extra Hero ใช้เหรียญค่อนข้างเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ time lapse ไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ตัดไปตอนที่เราอัพเสร็จกันเลยดีกว่านะครับ เราจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อไป โอเค ตอนนี้นะครับ rebirth มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อัปเกรด rebirth เต็มทุกอันแล้วนะครับ แล้วก็มีพลังอยู่ที่ 18 AD เนาะ ตอนนี้ผมฟันติ๊กละ สังเกตดีนี่นะฮะ ฟันติ๊กละ 1.14 AD นะครับ อันนี้คือมัน boost เนาะ <laughs> มัน boost เวลาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไป boost world ดูที่ด่าน 3 ว่าเราจะฟันติ๊กเท่าไหร่ 1.37 AD เป็นที่เรียบร้อยครับ สูงมากๆนะครับ แล้วตรงนี้ผมยังไม่ได้รับเลย 2 ชั่วโมงที่เล่นมานะครับ จริงๆมันนานกว่านี้ แต่ผมหลุดไปรอบหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ AFK ไว้แล้วไปกินข้าวนะครับ กลับมาก็หลุดเลย ลืมกด auto click ไว้นะฮะ Mythical อยู่ไหนเอ่ย พลังเท่าไหร่ ผมว่าไม่เท่าไหร่นี่ไม่เท่าไหร่จริงด้วย105โอ้ <laughs> ตอนนี้เราตันเป็นที่เรียบร้อย ผมสามารถสู้กับคนไหนได้เอ่ย ระดับ 32 AD 32 AD 34 ละ AD 200 AB อ๋อ อันนี้ AA ขอโทษ คือตอนแรกอะผมมาดูที่พลังด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปดาบด้านบน แต่ผมลืมไปนะครับ ถ้าเราจะดูพลังรวมของเราจริงๆ คือต้องดูบนหัว ผมก็ฟันไปเหอะไม่สู้สักที สุดท้ายมันสู้ได้นานแล้วนะฮะ เราสามารถสู้กับคนนี้ได้นะครับ ระดับ 600 AA แต่ขอฟันอีก 2-3 ที เรามาดูกันว่าเราจะได้ win เท่าไหร่ แล้วก็ใส่ boost win ไปด้วยนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย มา เอาไปกินซะปึ๊ม 17.25 AA นะครับ ก็โอ้ยค่อนข้างเยอะอยู่ อันนี้คือเราใส่ win เนาะ เดี๋ยวเราลองใส่ boost เต็งดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ เต็งใส่เข้าไป 2.97 AA นะฮะ เยอะมากๆ โอ้โห เดี๋ยวตรงนี้เรามี win อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 1,800 แล้วครับ ซึ่งใส่ boost win มัน drop win ได้รัวมาก ผมบอกเลย เนี่ยเรากดอัปเกรด rebirth boost gem นะครับ gem drop บวก 10% คือแบบว่ามัน 10% ก็จริงนะ แต่มันออกรัวมากอะ่ะ ให้เรามาสังเกตที่ gem นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลย แล้วเราไปดูนะครับว่า gem ด่านไหนออกเยอะที่สุดก็คือ World ที่ 4 นะฮะ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop เยอะที่สุด และเมื่อกี้ผมฟาร์มอยู่ที่ World ที่ 4 พอดีนะครับ ก็คือมัน drop บ่อยมากๆ จริงๆ 5 กับ 6 ก็มี drop นะ แต่เขาแค่ไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้เราดูนะครับ นี่ผมมาฟาร์มตัว 2 ดิ ใช่ เราจะฟาร์มตัวนี้นะครับ มันจะได้ rebirth ไวๆนะครับ ถ้าเรามาฟาร์มตัวนี้มันจะต้องออกกำลังกายอีกสักพักใหญ่ๆถึงจะได้ rebirth นะฮะ เราก็ได้ gem มาไวมากๆ ภายใน 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เราก็ได้มาประมาณเกือบ 500 gem เลย อ๋อ อันนี้ game pass คูณ 2 <laughs> โอเค เดี๋ยวพวก game pass เดี๋ยวผมไว้กดทีหลังดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีหลาย ๆ เกมที่ผมจ้องจะเล่นอยู่นะครับ ใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมอะไรนะฮะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือไม่ก็ติดตามหน้าชุมชนไว้นะครับ บางทีผมจะโพสต์นะครับว่าผมจะเล่นเกมอะไรดี โพสต์ให้โหวตกันนะครับ แล้วช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นใกล้ๆวันฮาโลวีนแล้วก็จะมีหลาย ๆ เกมอัปเดตนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยลงไปทีละเกมแล้วกันเกมที่มีอัปเดตนะฮะ ส่วนเกมที่มันอัปเดตพร้อม ๆ กัน อันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ต้องทยอยลงนะ เพราะว่าผมอัดวันต่อวันนะครับ วันนี้อัดวันนี้ก็ตัดวันนี้แล้วก็ลงวันนี้เลยนะครับ บางทีมันว่างผมก็จะอัดเผื่อไว้นะครับ แต่ก็ต้องทยอยอัดจริงๆนะครับ ถ้ามันมีอัปเดตพร้อมกันต้องทยอยลงก็บางคนก็ทวง ก็เข้าใจนะครับว่าอยากเห็นคลิปบางเกมที่ผมเล่นเนาะแต่บางทีก็มันไม่ทันนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มีคลิปลงซะถ้าคลิปนานไปกว่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะฮะ ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืม Subscribe ด้วย จุกูปูบู